อันนี้ก็คือบรรยากาศตู้ Pop Mart ที่สยามเนาะ มีตัวอะไรจุ่มบ้างไม่รู้ ตามนี้เลยจ้ะ แล้ววันนี้นะฮะเราก็ได้คิวเนาะ crybaby ตัวที่เป็นพวงกุญแจที่เป็นชุดนักเรียนเนาะเรียกคออะไรไม่รู้เนาะเราได้คิวตอนเที่ยงเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเนาะ ว่าตอนนี้เหลือตัวอะไรบ้าง อันนี้ก็เราได้คิวเที่ยงเนาะ บรรยากาศคนรอรอบเที่ยงก็ประมาณนี้ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวเขาคงจะมาเช็คคิวเรา เนาะแล้ววันนี้เราก็ได้คิวอีกแล้ว กดเองกับมือนะไม่ใช่บอทนะ ตอนนี้คิวรอบ สิบเอ็ดโมงยังไม่หมดเลยนะคะ รอบเที่ยงยังไม่ได้เข้าเลย ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้เข้ากี่โมงแล้วเหลืออะไรบ้าง ขยับแล้วนะ คิวเราได้ตอนเที่ยงนะ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่ง ไม่ต้องพูดถึง <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าที่สาขาสยามเนาะ แคชเชียร์อาจจะมีแค่ สองคน ก็เลยอาจจะช้านิดนึง น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เจอตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีนึง
อาจจะมีชอบตุ๊กตา
ประมาณนี้เลยจากคอใหม่ บรรยากาศรอบๆ ก็ยังคงต่อแถวจ่ายตังค์กันอยู่ รอบเที่ยง นะคะ จะไปลุ้นอีกทีเนาะตรงที่เคาน์เตอร์การเงินว่าเราจะได้ตัวอะไร ตอนนี้ซูมดูกันเต็มๆเลยนะแต่ละตัวน่ารักขนาดไหน เขาบอกว่าได้ของครบทุกคนนะพวงกุญแจคอนี้เนาะที่เป็นชุดนักเรียน น่ารักมากๆบอกเลย อยู่ที่เดิมต่อแถวอย่างมั่นคง น่าจะยืนมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วแหละ ตอนเวลาเราไปซื้อที่สาขาอื่น เหมือนจะเร็วกว่านี้เลยอะ <laughs> อาจจะ พื้นที่จำกัดแล้วก็พนักงานตรงที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินอาจจะมีแค่สองคนเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้ต้องมีการรอคิวนานนิดนึง ใครมาสยามอาจจะต้อง เผื่อเวลานิดนึงเนาะถ้ามีธุระหรืออะไรเงี้ย เพราะค่อนข้างจะเลท ประมาณนี้เลย น่ารักจัง วันนี้เราก็ไม่ต้องเลือกของเรารอจ่ายตังค์แล้วก็ไปลุ้นกันข้างหน้า ว่ามีของสมที่เราอยากได้ไหม ประมาณนี้เลยจ้ะ ตัวนี้เนาะน่าจะมีพอแล้วเนาะน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ มีเพื่อนเราอยากได้ Crybaby Pop ก็ยังคงน่ารักเสมอ หรือ Monster เนาะ แต่วันนี้ไม่รู้มี ตัวไหนเป็นตัวเซอร์ไพรส์ที่เราจะซื้อได้เพิ่มไหมต้องไปลุ้นอีกทีตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่อยู่ตรงนู้นเลยจ้ะ นี่คืออะไรอ่ะพวงกุญแจปักกี้น่ารักมากเลย ขอเอานะ มีรีคอร์ตัวที่เป็นรถบัมป์เนาะเราอยากได้ Crybaby นะแต่เราก็ไม่ได้สักที ตัวนี้เดี๋ยวเราซูมให้ดู นี่เลยจ้ะตัวนี้เลยจ้ะ ไม่ได้ ได้แต่ตัวอื่น อันนี้คือใครไม่รู้หน้าตาน่ารักอะไร ระหว่างรอคิวเหลือบไปเห็น เค เอฟ ซี เริ่มหิวแล้วนะเพราะตอนนี้กลางวันแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย มาต่อแถวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง ท้องเริ่มร้องแล้ว แต่เพื่อความอยากได้ของเราเนาะเราอยากได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักทุกตัวเลย ไปนะจ๊ะ รอบเที่ยง number ten เลขดีเดี๋ยวเราไปซื้อหวยดีกว่า อีกมีอยู่ข้างหน้าเราที่รอจ่ายตังค์ประมาณไม่เกินห้าคนเนาะ เดี๋ยวเราจะชี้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 มีสิทธิ์ซื้อแล้วชี้ชี้ไปก่อนเพราะว่ามีเพื่อนเราอยากได้หลายตัวเลย อันนี้คือเราถ้าเป็นเพื่อนกันเราก็คิดแค่ค่าน้ำมันเนาะเพราะว่าเราต้องขับรถมามีค่าทางด่วนด้วยแค่นั้นแหละ แบ่งกันเล่น ลูกค้าเราส่วนใหญ่คือเพื่อนเราทั้งนั้น เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าได้ตัวอะไรอันนี้ก็เป็นคอที่อยู่หน้าแคชเชียร์เนาะประมาณนี้เลยจ้ะ เราจะไม่เดินวนรอบๆเนาะเพราะว่า ถ้าเราช้าแล้วเราจ่ายตังค์ ทีหลังในรอบเนาะเราอาจจะได้ของไม่ครบตามที่เราอยากได้ เราก็เลยเข้ามาถึงปุ๊บเราก็ไปต่อแถวจ่ายตังค์
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้ารายการ ตามนี้เลยครับ
หกเก้า
เดี๋ยวเราจะไป unbox ต่อท้ายคลิปได้แล้วเราก็จะมาดูของนะว่าวันนี้เราซื้ออะไรไปบ้าง ที่เราซื้อไปทั้งหมดเก้าชิ้นเนาะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ มันก็จะมีตัวนี้เลยนะตัวแรกก็จะเป็นตัวใหญ่หยิบไม่ได้อะ <laughs> ขอหยิบตัวที่หยิบได้กันเนาะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เก็บเองทั้งหมดแน่นอน Power Puff น่ารักมาก Power Puff น่ารักมาก Power Puff ใช่ไหมต่อมาก็เป็นตัว Cheer Up Baby เนาะ ตัวนี้เราจุ่มไปหลายตัวแล้วเนาะเราอาจจะแบ่งเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูว่าเพื่อนเราคนไหนจะเอาไป ส่วนกล่องนี้รับรองว่ามีคนจองแล้วทุกคนแน่นอน เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะ Sunset Concert อันนี้เราก็จะจุ่มกับเพื่อนๆ โดยที่เราไม่เก็บไว้ทุกตัวหรอก หน้าตาตัวตามนี้เลย อุ้ยน้องน้องน้องตัวซ้ายสุดน่าจะเป็นตัวสีสวยจัง <laughs> สีแทนๆเนาะปึ๊บแล้วก็จะมีตัวกระเป๋าเนาะ กระเป๋าอันนี้จะเป็นจะเป็นถุงผ้าธรรมดาเนาะนี้เลยจ้ะ เคส สิบห้า Pro Max เนาะ น่ารักมากบอกเลย น้องน่ารักจริงๆตัวเนี้ย แล้วก็น่ารักไม่พอใช่ไหม AirPods ดูหน้าน้องดิโคตรดีอ่ะ มีตัวอะไรอีก มีกระเป๋าเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่มันเหมือนใส่พวก MacBook Notebook ได้เลยนะ เพราะเราดูแล้วความหนาสองด้านไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เป็นน้องสีแทนๆกับเป็นน้องหัวเหลืองๆนะแบบนี้เนาะ แล้วก็ ตัวอะไรอีกเหรอ นี่เลย ตัวใหญ่นะ เราไม่ได้แกะเนาะ
ขออนุญาตนะคะขอสวัสดีค่ะของราเมงแล้วก็เจอค่ะ
ครับ นี่เลยตัวนี้เลยเป็น Crybaby ตัวที่เป็นตัวรับปริญญานะ ตัวใหญ่ ประมาณนี้เลยจ้ะ ตัวสุดท้ายนี่เลย เป็นไงครับเฟี้ยวไหมครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวเกรย์นะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ limited เปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าน่ารักมากเลย ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมา unbox ตัวไหน เดี๋ยวติดตามกันแล้ววันนี้เราก็จะมา unbox ตัว Powerpuff Girl เนาะ ตัวพวงกุญแจที่เรารอซื้อราคาป้ายมานานแสนนาน เดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างจะได้ secret ไหมเนาะ อันนี้คนข้างๆเราเขาอยากได้มานานแล้วเนาะ เราก็เลยต้องเก็บยกบล็อกไม่ปล่อยใครเลย จะเพื่อนหรือจะใครทั้งนั้น เราก็ไม่ขายใครทั้งนั้น <laughs> โอเค เรามาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างแทนแทนแทนโอเค เราจะเราจะเปิดกล่องตัวไหนก่อนดี อันนี้เลย อยากได้ตัวไหนจ๊ะ อยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวไหน
กระต่าย
กระต่ายใช่ไหมเราจะเปิดยังไงดีกรีดเนาะกรีดข้างหลังแล้วกัน
ขีดล่างขีดล่าง
โอเค กรีดหน้านี่เหรอ
ขีดข้างล่างอะค่ะ
ข้างบนข้างล่างข้างฝั่งนี้นะ ว่ายคัตเตอร์มันไอ้นี่นะ เฮ้ยไม่ได้อะเขาทำไม่ได้ <laughs> ฮะ
อ๋อมันติดอ่ะ
เออดูดิตัวแรกจะได้ตัวไหน จะได้ตัวอะไร เราลุ้นกันนะจ๊ะ
ต้องคงอยู่นะ
ได้ปะ
ได้สบาย
สบายมาก อันนี้ไม่เช็คการ์ดไม่อะไรทั้งนั้นเนาะ
อืม
เราแกะไม่เคยบรรยะบรรยังอยู่แล้ว ใช่ไหมตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งมาดูกันเลยจ้ะ อุ้ย เสียวผู้น่ารัก นี่เลย ได้น้องกระต่ายกระต่ายตัวแรกเลยเป็นตัวที่ใครๆก็ชอบใช่ไหมเป็นตัวแรกจริงๆเลยชื่อน้องกระต่ายงั้นจะเราเก็บก่อนเลยจ้ะ อาจจะมีเสียงเด็กร้องไห้นิดหน่อยนะไม่เป็นไร ไม่ร้อง ต่อมา คัตเตอร์อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ค่ะเก็บเลยเหรอ
กรีดยังไงนะเมื่อกี้
เก็บเลยเหรอ
ยังยัง กรีดตัวไหนดีกรีดอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ปะฝั่งนี้หรอ อย่างนี้ปะ
จริงๆมัน มันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
อืม
ตัวที่สองเนาะ ลุ้นกันต่อไปเป็นตัวอะไรดูซิว่ากล่องเนี้ยเราจะได้ secret ไหมเนาะถ้าไม่ได้ secret ก็คือ ก็แอบเสียใจแหละ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้คือเพื่อนเราเคยมีแล้วเนาะ ตัวสีเขียวใช่ปะเออ น่ารักจัง ต่อไป ไปกันเร็วๆเลยเนาะเพราะจริงๆเราก็มีของหลายอย่างแล้ววันนี้เราก็มีธุระหลายอย่างนะเนาะแต่เราก็อยาก แกะให้ทุกคนดูอะว่าเราจะได้ secret ไหมแค่นั้นเอง กรีดฝั่งไหนแล้วเนี่ยงงละ ฝั่งนี้เนาะ
อ่าให้ลอง
ฝั่งนี้ ใช่ปะฝั่งนี้ไหม
ก็มี
ฝั่งฝั่งนู้นเหรอโอเคขอโทษนะทุกคนเรามีปัญหากับการกรีดจริงๆ
ฝั่ง เนี่ยให้เงี้ยจะง่าย
แต่ถ้ากรีดเนี่ยจะง่ายมากครับ ร้อนเหลือเกินตรงนี้ เดี๋ยวแอบดูการ์ดนะ ให้ทายมา กระต่ายจะมีทั้งหมดหลายสีเหมือนกันนะอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
ตัวนี้น่ารักสุด
อุ้ยตัวนี้น่ารักจังฮะ น่ารักไหม น่ารักไหมน่ารักเนาะ น่ารักอ่ะอ่ะ อืม อันนี้คือ จึ๊บจึ๊บนี่ใช่ไหม
เอาแล้วค่ะ
อืม ต่อมา ตัวนี้เลยเหลืออะไรบ้างก็เหลือหลายตัวอยู่นะ ว้าบ กรีด กรีดด้วยความที่แบบ โอ้
เป็นแกะของได้
อืม ฮะ
สุดจริง
อะไรนะอะไรตัวไหนเป็นคนแกะกล่องได้คือแบบไม่เคยมีความสวยงามเลย ใช่ไหม
สุดจริง
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวนี้น่ารักอ่ะจริงๆแล้วมันน่ารักทุกตัวแหละ ใช่ไหมตัวนี้ก็น่ารักใช่ไหม ตัวนี้ดูดูหน้าดิหน้าแบบหน้าโกรธโกรธอะไรก่อนใช่ปะ โกรธใครไม่รู้ เหลือกี่กล่องเลยสองกล่องใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแม่เหล็กมันต่อกันยังไงไม่รู้อะ ไม่แน่ใจ แกะด้านไหนแล้วเนี่ยแกะทีไรงงทุกทีเลย ฮะ อู้เห็นเลยอ่ะการ์ดมันอยู่ตรงนี้อ่ะมันเห็นเลยอ่ะตัวเนี้ยว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ
น้องไงท้อง เอาจริงน้องน้องดูดกันไม่ได้แรงมากนะ
หรอแสดงว่าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ดีก็จะหลุดง่ายใช่ไหม่
ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว ใช ได้แค่โชว์อะ
ลองดูซิ ตัวนี้อุ้ยตัวนี้นี่ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
กระต่าย
อ๋อตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะกระต่ายสีฟ้าน่ารักไหม น่ารักเนอะดูดิ กระมุงกระมิงกระมุงกระมิงกระมุงกระมิง วันนี้เราอดใจไม่ไหวนะเราเปิดจุ่มในห้างเลยนะ <laughs> น่ารักไหมน่ารักเนาะคอนี้ใครก็ต้องเก็บทั้งตัวไหม
อ่ะแล้วก็กล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายก็คือเหลือสีอะไร
เหลือเหลือกระต่ายเขียวค่ะ
เหลือกระต่ายเขียวกับ secret เนาะใช่ปะ เรามั่นใจว่าเรา ได้ เราต้องมั่นใจว่าเราได้กระต่ายเขียวเพราะส่วนใหญ่เรามั่นใจว่า secret เราก็จะได้ไม่ได้ secret ไงใช่ปะ เราก็เลยต้องเอาในสิ่งที่เรา <coughs> มันแกะยากจังเลยตรงเนี้ย
แต่จริงๆเรา ไม่ค่อยอยากได้ secret นะ เราไม่ได้ชอบ secret
secret อาจจะไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่อ่ะบอกตรง <laughs> อยากได้กระต่ายครบทุกตัว ใช่ป่ะ
อืม
เออ เฮ้ยไม่เห็นอะไม่เห็นหรอก
อ่ะ
ได้ครบทุกสีนะจ๊ะไม่มี secret อีกแล้วครับท่านอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ไหนลองทำให้มันติดกันได้ไหมลองเรียงเป็นตัวตัวให้มันติดกันได้ไหมว่าทำยังไงอะ ฮะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเอากระต่ายนี่ไว้ข้างบนนะกระต่ายใช่ปะ
ยังไงอะติดยังไงอะ
มันมันมีแม่เหล็กอยู่
ติดตรงไหน
อยู่ที่หลังที่ที่
เนี่ยเหรอ แต่ว่าต้องหันหน้าไปทางเดียวกันหรือเปล่า
อ่า
แล้วไงต่อแล้วมันดึงมันมันมันไปด้วยกันได้เหรอ อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
แต่อันเนี้ยเมื่อกี้ได้
ฮะ มันติดด้วยกันยังไงอะ
แม่เหล็กอะ
อยู่ตรงไหนอะ
อ่ะนี่ไง
หืมแล้วอันนี้ทำไงให้มันติดกันทำไง ไหนลองสิ ฮะ
อ่ะแม่เหล็กไม่อยู่ตรงกลางอีก
อ๋อเหรอจริงเหรออย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ แล้วอีกอีกสามตัวมันอยู่ด้วยกันได้ปะมันอยู่ด้วยกันหกตัวได้ไหมหรือมันอยู่ด้วยกันแค่ มาลองดูดิ น่ารักไหมน่ารักมากเลยอะ
มันน่าจะคนละแถวได้มั้ง
ฮะ
เพราะถ้าจะแถวเดียวกันน่าจะยาก
หรอน่ารักจังเลยแต่มันมันไม่หลุดนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่เหนียวนะ
ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดมันก็ไม่ได้เหนียวนะ
อ่าจริงๆมันก็ไม่เหนียวนะ น่ารักใช่ไหมล่ะคอนี้
ไม่ได้กระต่ายเขียวต้องอยู่ข้างล่าง
ฮะ
ด้วยความที่มันมีหูแน่เลยเจ๊ว่า
ก็เอ๋อย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเราลองเอาตัว
อ่ะแนว
กระตุยนะเขาเรียกกระตุยนะ กระตุยสามตัวติดกันแต่ว่าหน้าเธอไปคนละทางกันจริงๆเหรอ เธอจะไปทางเดียวกันไม่ได้เหรอ
เพราะแม่เหล็กอ่า ป๊อปมาค่ะจะไว้แม่เหล็กไม่ตรงกลาง
เหรอ
ข้างบนไม่ได้จริงอันนั้น
เอาเหรอ
อืม
บังคับแบบนี้เลยเหรอ นี่ไง ใช่ปะแต่ว่า
ได้แต่ว่านึกออกไหมหัวมันติดไง
หน้าตา <laughs> แบบนี้เลย โอเค จบการ unbox ตัว Powerpuff แล้ว เราจะไปจุ่มอะไรแล้วเราจะเปิดอะไรติดตามกันได้ทุกคนเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ MTravel บ๊ายบาย